เสร็จแล้วครับ
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝัน
เราดูรีวิวแสงกลางคืนนะ อันนี้สเต็ปกระพริบนะครับ มีอยู่ 2 สเต็ป อันนี้คือสีธรรมดา
คงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง
ไปคือสีเหลือง สีเหลืองนะครับ เป็นสีเหลืองแล้วก็จะกระพริบ การเดินสายไฟของผมนะครับ ผมก็จะเดิน
ก็ไม่รู้อะไรนำพาให้ฉันมาเจอเธอผู้ชายที่เซอร์เซอร์แต่เธอก็ยังมองเป็นคนธรรมดาไม่มีหลักบีเอ็มแต่เธอจงใจเย็นไม่นานก็คงมีเธอไม่ใช่ดาวบนฟ้าแต่เป็นดาวอยู่บนดินในนาอยู่กับฉันแต่ไม่นานคงจะชินกูเดินมาคนเดียวไม่มีแก๊งไม่มีทีมแรปเปอร์ที่กระจอกแต่สักวันกูจะปีนให้เธอเป็นหนึ่งในใจตลอดถึงไม่มีรถสปอร์ตแต่เธอก็ไม่คิดจะถอดใจไม่รู้ว่าวันไหนใครจะจากไปถึงแผลจะไม่ขาวเหมือนกับหลอดไฟสัญญาว่าชีวิตเธอจะปลอดภัยไม่ว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรจะมีเพียงเธอตลอดไปตลอดใจมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวังมีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่นแต่ว่าเธอได้ไม่เหมือนคนอื่นจะได้เขียนความคิดลงในกระดาษเธอไม่ค่อยสวยแต่ว่าใจสะอาดเธอเป็นที่หนึ่งในใจของฉันแต่ว่าเธอคงจะลืมแล้วมั้งภาพที่คิดไว้คงเป็นได้แค่ฝันคงไม่ใช่ผู้ชายที่ทำให้เธอสมหวัง
หรือกาบข้างออกมาครับ แล้วก็เดิน จากอันนี้ผมใช้แบบวิธี จ้ำเอาจากฟิวส์เดิมนะครับ สายไฟเส้น ACC ผมก็เดินเลาะมาแล้วก็ยกถังน้ำมันขึ้นสอดได้ตัวดีเลย์ 2ตัวใส่ด้านล่าง อันนี้ยังไม่ได้เก็บสายไฟนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ไล่ขึ้นมาเลยครับ ฝั่งนี้ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นฝั่งนั้นก็ เดินเหมือนกันครับไล่ไปด้านข้าง ส่วนสวิตช์ไฟนะครับผมใช้ตัวนี้ ตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อไฟเข้าวงกลมตัวนี้ เดี๋ยวมาดูลำแสงครับ ลำแสงไม่แยงตานะครับ เริ่มปิดไฟครับ
แม้นจะนานเท่า